เร็ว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 อยากเล่นกับโซดาเร็ว อะไรโซดาเร็ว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  โซดาโซดาไปเล่นกับเด็กน้อยเร็วเร็ว เด็กน้อยหาหมูเล่นเด็กน้อยหาหมูเล่น เฮ้ยเฮ้ย เอาเลยครับเอาเลยครับ เพื่อนเขียวของผม ผมกกไปเลยสิครับ นี่นี่ นี่ นะโมน้อยกับเพื่อนเขียว โอ้ โอ้ยตีลังกา โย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  สนุกใหญ่เลย อือหืออือหือ นี่น่ะนี่น่ะ ว่าไงครับ หูมองจับอีกเด้ กำลังกุ้มหามองจับครับ หามองจับครับอย่าไปถอดจุก นั่นนั่น หูจักมองถอดยุกอีก <laughs> มือหน่อย ไปแล้ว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  อุ้ยอุ้ยไม่หนีบแขนใส่มุมหรอปะเนี่ย ไอ้แน่ แขนจนมุมไปแล้ว โหโหโหมาเอามา น่าน
มีข้อความประชาสัมพันธ์แจ้ง
ไป
เรื่องกระแสไฟฟ้า ด้วยวันพรุ่งนี้ทาง ผู้รับเหมาตัดแต่งกิ่งไม้ตามแนวเสาไฟฟ้าแรงสูงภายในศูนย์คชศึกษา ของเรา จะทำการตัดต้น
เตะเข้ามุมเลยนะคะ
สูงขึ้นไปจนถึงสายไฟแรงสูง จึงมีความจำเป็นต้องตัดกระแสไฟฟ้า เป็นเวลา1 ชั่วโมงตั้งแต่ 8 นาฬิกาจนถึง 9 นาฬิกา พี่น้องประชาชนผู้ได้รับผลกระทบ ช่วง1 ชั่วโมงก็ตั้งแต่
โอ
วัด้ป่าเก่าศูนย์คชศึกษายาวจนถึง ถนนคอนกรีต จนถึงหมู่บ้านเขากรวยโซนหน้าหลังทางนู้นนะครับ ขอให้ท่านได้ เตรียมหุงหาอาหารให้เรียบร้อยช่วงก่อน 8 โมงเช้านะครับ เตรียมเปิดน้ำสำรองน้ำไว้ให้พอใช้นะครับตั้งแต่วัน ได้เลยนะครับ เตรียมเปิดน้ำสำรองไว้ให้เพียงพอใช้ ตั้งแต่วันนี้ไปเลยนะครับ พี่น้อง
อุ๊ยอุ๊ย
ที่ได้รับผลกระทบจากไฟจะดับวันพรุ่งนี้นะครับ
ทำไปได้ไงอ่ะเบิ้ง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 บ่ยอมตกเลย
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็ขอให้ท่านได้
อุ้ยโต อุ้ยโต
หาอาหาร ทำกับข้าวให้เรียบร้อยก่อน8 โมงเช้านะครับเพราะว่าจะตัดกระแสไฟฟ้า แรงสูงเวลา1 ชั่วโมงครับตั้งแต่8 โมงเช้าถึง9 โมงเช้านะครับ
พรุ่งนี้ไฟจะดับ8โมงเช้าถึง 9 โมงเช้า
ผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงก็จะเป็นพี่น้องชาวควย15 หลังทางนู้นนะครับแล้วก็ พี่น้องที่ใช้ไฟ อยู่ตรงทองใบอยู่ตรงกุดลุงทองคำกุดลุงคำยางดี ตามถนนคอนกรีตเส้นนี้ไปเลยนะครับ แค่ขึ้นทางวิวลงแล้วไฟจะดับ ไปทุกคนด้วยนะครับดังนั้นจึงขอทำการประชาสัมพันธ์ ผู้ใช้ไฟจากศูนย์ก็จะศึกษา
โอ้ยเข้ามุมแล้วครับโอ้โหคาบเลยครับโอ้ ข้างข้างข้าง
ไว้ให้เรียบร้อยก่อน 8 โมงเช้านะครับ
<laughs> ไอ้มัวหน่อย
สำรองน้ำไว้ให้พอใช้
มัวหน่อย
ตั้งแต่วัน นะครับ
อันว่าแม่นแนวกินเด้
จะดับไฟในวันพรุ่งนี้เวลา 8 นาฬิกาถึง
สิไปคาบจังใด
9 นาฬิกาเพื่อตัดต้นไม้ใหญ่ที่ กิ่งไม้มันขึ้นไป
ไปแล้วครับโอ้ยออกมาแล้ว
สายไฟแรง
ออกมาแล้วลักกี้ลักกี้มาเล่นน้ำเลยลักกี้
ต่อคน
ไปเลยลักกี้ไปเลย
ผู้รับ จ้างเหมาเข้ามาดำเนินการตัดแต่ง 2 วัน
ไปเลยลักกี้ไปเลย
ตัดได้ไม่ต้องดับไฟ แต่วันพรุ่งนี้มีความจำเป็นนะครับเพราะว่าเป็นสายไฟแรงสูง
ลักกี้ไปเลยลักกี้
ต้องตัดกระแสไฟฟ้า
ไม่ ความพยายามครับ
นะครับ
ไม
ประชาสัมพัน่ธ์มาให้กับพี่น้องผู้ใช้ไฟหมู่บ้านชาวควยนะครับ เตรียมหุงหาอาหารไว้ให้ ข้าวเลยนะครับพรุ่งนี้ น้ำสำรองไว้ตั้งแต่วันนี้เลยให้พอใช้นะครับ ก็ ขออภัยความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ขอบคุณครับ
ไปแล้วไปแล้วน่านออกอีกแล้ว เอาเองเลยครับเอา ไอ้ยา ไอ้ยา <laughs> ความพยายาม เฮ้ยเฮ้ยเอาขาตูด โอ้ย ตูดค่ะเอาเข้าบ่ได้เฮ็ดจังไดครับ ไอ้ นี่แน่ เขาได้จอยป้าแม่โม แหมโมโมอย่าญาติลูก ไปแล้ว เล่นได้จังได้เอาถูไปทั้งข้างบ่ยอมให้ตก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห เสียงส้น เสียงส้นมุมเล็ก เมื่อยละเตะ เมื่อยแล้วก็ออกมา เมื่อยแล้วก็เอาออกมา เอาออกมา เร็ว โอ้โหโอ้โหแตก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 แท้ แตกแท้ แตกแตก แตก โอ้ ปากขาบแม่ โอ้ ว้า ไอ้เจ้า พูดตกไปแล้ว เร็ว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  มาออกมาให้แม่มา เออออกมาแม่จะเก็บให้มา มาเอามาเร็ว มาเร็ว ขาบไปแล้วครับขาบไปแล้วครับ <laughs> ไปแล้ว สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณแม่ๆที่ทุกท่านทุกคนที่เข้ามากดติดตามมากดแชร์กดไลค์มาคอมเมนต์นะคะ มาชมความน่ารักของน้องนะโมน้อยนะคะงั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า ตาสิรับเหรอ